กราบสวัสดีครับญาติสนิทมิตรสหายแฟนรายการช่องเจกมาเสครับผมเจกมาเสครับ วันนี้อยู่ที่วัดนาคปกนะครับ Plan is no plan ครับวันนี้พาไปไหนตามไปด้วยกันครับผม อ่านี่นะครับ มานมัสการพระตรงนี้นะครับ นี่ หลวงปู่ชูคงนามนะครับ อ่า จากจุดตรงนี้นะครับนี่เราก็มานี่กันเลยนี่นะครับ วัดนี้สวยนะครับผมนี่มีถ้ำไม่เข้าด้วยครับนี่ นี่มีให้ลอดโบสถ์ด้วยนะครับ ลอดมณฑปนะครับเนี่ย วัดนาคปกภาษีเจริญเรานี่เองนะครับนี่ จุดยืนรับแผ่บารมีนั้นเพื่อนเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันคืออะไรนะครับ
แผ่นบารมีดิ ไปเอาแผ่นบารมีดิ
จุดตรงนี้สวยมากเลยนะเพื่อนนะ จุดเช็คอินจุดถ่ายรูปกันเลยนะครับจุดเซลฟี่ เดี๋ยวถ้าสร้างเสร็จสมบูรณ์จะสวยน่าดูตรงนี้เป็นถ้ำนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปกันนะครับ ถ้ำเบี้ยแก้นะครับเพื่อนๆไปเราไปเข้าข้างในกันนะครับโอ้โห ภายในถ้ำนะครับมีปู่ฤาษีนะครับ โอ้นี่พระบรมสารีริกธาตุนะครับ โอ้มีลวดลายยันต์ต่างๆนะครับเพื่อนๆ อ๋อที่เขาเรียกถ้ำเบี้ยแก้คือเขาฝังพวกเบี้ยพวกอะไรไว้นี่นะครับ เป็นพระทั้งนั้นเลยนะครับ นี่เป็นเบี้ยแก้นะครับ อ๋อนี่ชัดๆกันเลยนะครับนี่โอ้โหโอ้ สาธุสาธุสาธุนะครับขอให้ข้าพเจ้าและแฟนรายการช่องอาเจกมาเกษตรทุกๆคนทุกท่านนะครับร่ำรวยเงินทองครับผมเฮงๆรวยๆด้วยกันครับนะ ไปครับไปกันต่อครับผม ก็เป็นถ้ำสั้นๆนะครับเราก็เดินวนออกมาทางนี้นะครับนี่ ก็จะมีอ๋อออกมาทางด้านนี้ก็จะเป็นงี้นะครับ เป็นพญานาคนะครับจุดเซลฟี่นะครับ อ่าทางลอดออกนี้ประตูอริยทรัพย์นะครับ ออกแล้วนะครับ ก็จะเจอน้ำตกนะครับผม โอ้จุดเซลฟี่นะครับจุดเซลฟี่ นะครับใครมาต้องมาตรงนี้นะครับ อ่านี่นะครับวัดนาคปก ภาษีเจริญกรุงเทพเรานี่นะครับนี่ อ่าจุดเซลฟี่นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้พระกันในนี้นะครับ แต่ก่อนเข้าเนี่ยด้านซ้ายมือจะมี ศาลาพระนี่นะครับเดี๋ยวเราไปแวะดูกันก่อนนะครับ ตรงนี้เป็นวิหารหลวงพ่อโตนะครับอ๋อนี่นะครับ สาธุสาธุสาธุนะครับขอข้าพเจ้าและแฟนรายการช่องเจ็กมากเกษตรทุกคนทุกท่านนะครับประสบความสำเร็จทุกเรื่องที่คิดนะครับเงินทองมั่งมีไหลมาเทมาสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนทุกท่านครับผมสาธุสาธุสาธุ เดี๋ยวพาไปกราบพระองค์ใหญ่ด้านในครับผม จุดกราบพระด้านนอกโบสถ์นะครับ นี่นะครับ ภาพในโบสถ์นะครับ สาธุสาธุสาธุนะครับ ขอให้ทุกๆคนมีความสุขครับผม ไปกันนะครับเดินลอดโบสถ์กันนะครับ นี่ทางลอดโบสถ์ลูกนิมิตเก่าโบราณนะครับ สมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ คานโบสถ์เรือสำเภาโบราณนะครับ เคยพาเข้ามาแล้วนะเพื่อน เคยพาเข้ามาลอดรอบนะครับ ตรงนี้เป็นบริเวณลูกนิมิตเก่าโบราณนะครับ สมัยกรุงศรีอยุธยานะครับที่ว่านะครับ อันนี้เป็นรอยพระพุทธบาทจากอินเดียนะครับผม ก็จะมีพระนะครับ น้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับมีน้ำจริงด้วยนะครับ ดูก็รู้นะครับศิลป์ชาวบ้านนะครับเก่ามากๆนะครับ ก็องค์นี้องค์นะครับ วัดนาคปกภาษีเจริญเรานี่เองนะครับ เดี๋ยวจากตรงนี้นะครับเราจะไปกันที่ศาล เจ้าพ่อกวนอูนะครับบางบัวทองนะครับเดี๋ยวเจอกันที่นั่นเลยแล้วกันครับ ไปครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ศาลเทพเจ้ากวนอูครับ ที่วัดลาดประคองธรรมนะครับผมเนี่ยบางใหญ่นะครับ มีพระนอนองค์เริ่มเลยนะครับ นี่นะครับองค์ใหญ่มากนะครับ
ญาติโยมมาช่วยอุดหนุนมาช่วย
เสาประมาณสิบต้นนะครับ
ศรัทธามาช่วยสักการะแล้ววัดลาดประคองธรรมและโครงการบ้านหลังสุดท้ายก็จะไม่สามารถยั่งยืนสืบต่อไปให้เป็นโครงการดีๆที่ช่วยเหลือสังคม อยู่ตลอดไปเพราะฉะนั้นก่อนกลับบ้านไหว้พระเสร็จแล้วอย่าลืมทำบุญกับ
ใหญ่มากๆเลยนะครับ
โครงการบ้านหลังสุดท้ายโครงการบ้านหลังสุดท้ายคือโครงการที่ช่วยเหลือศพผู้ยากไร้ศพผู้ยากจนศพอนาถา
สบตาพระหน่อยครับผม
ที่หลั่งไหลเข้ามาเผาในวัดลาดประคองธรรมของเราทุกวัน หลังจากแล้วอย่าลืมแวะโครงการบ้านหลังสุดท้ายตามกำลังศรัทธาสิบบาทยี่สิบบาทและแต่ญาติโยมเพราะว่าโครงการนี้มีคู่กับวัดลาดประคองธรรมมาประมาณสิบกว่าปีแล้วและเป็นโครงการที่ช่วยเหลือสังคมมา
กำลังเดินตามหาโบสถ์อยู่นะครับเพื่อน อ๋อนี่น่าจะอยู่นี่ โบสถ์อยู่นี่นะครับเพื่อน อ๋อเขาทำจุดไหว้พระไว้ให้ข้างนอก ไหว้พระหลักก็จะอยู่ตรงพระนอนนะครับ วัดลาดนะครับผม ก็สวยดีครับมานมัสการพระนอนกันครับ ไปเดี๋ยวเราไปกันต่อครับผมอันนี้ทางผ่านนะพอดีก็ผ่านก็แวะมาครับ